ใน d-max สี่ เจ เจ และ สี่ เจ เค นะครับ ใครที่ รื้อหรือประกอบเครื่องรุ่นนี้บ่อยๆเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าไอ้ตรงฝาออยของรุ่นอของรุ่นเนี้ยนะครับ คือถ้าเป็นเดิมๆติดรถเนี่ย มันก็จะไม่มีประเก็น ก็คือว่าถ้าเกิดเวลาเรารื้อปุ๊บเนี่ย บางทีมันก็ต้องใช้กาวเนาะวางตามขอบของไอ้ฝาออยอะแต่ทีนี้นะครับ ถ้าบางคนนะครับ คืออาจจะ อาจจะแบบไม่อยากจะยาแบบนั้น เผื่อใครที่แบบว่า เอ้ย กลัวที่จะรั่วหรือจะอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะครับ เราก็เลยนะครับ มีนะครับ อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ให้เพื่อนๆ ก็คือมันจะมีประเก็นออยนะครับ ที่ตัดมาแบบสำเร็จรูปแล้วนะครับ เดี๋ยว เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะ นี่ก็คือประเก็นออยนะครับ เห็นไหมนะอาจจะสะท้อนนิดนึงเนาะก็คือเป็นเป็นประเก็นออยที่สำเร็จรูปเอามาเลยนะฮะเห็นไหมฮะมาประมาณนี้เนาะเผื่อใครที่กลัวที่จะแบบ เอากาววางแล้วบางทีอาจจะกลัว ไม่อยู่หรืออะไรอย่างนี้เนาะนะครับ ก็ อาจจะต้องใช้ประเก็นตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ประเก็นของมันก็จะมีนะครับโอลิงแถมมาให้นะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็มีประเก็นวางไปเลยนะครับ มันก็จะสะดวกสบายขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ นะง่ายในการประกอบด้วยนะฮะ แล้วก็ ด้านในนะครับ บางคนก็อาจจะ หาไอ้ไอ้พวกนี้บางทีจุดเล็กๆน้อยๆมันฮะบางที มันก็ไปดูตามไหนมันก็อาจจะไม่มีนะครับ ตัวนี้มันก็ตอนนี้ก็มีสำเร็จรูปขึ้นมานะฮะเห็นไหมก็คือเป็นประเก็นวงรีที่อยู่ในไส้ oil cooler นะครับ ใครที่ประกอบเครื่องบ่อยๆก็ ให้ติดอู่ไว้ก็ดีนะครับ นี่แบบนี้นะฮะก็แค่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่ประกอบเครื่องบ่อยๆนะครับ ก็อยากจะให้มีติดอู่ไว้นะครับ จะได้อ่าเผื่อมันมีปัญหาจุกจิกอะไรเราก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ประกอบเครื่องบ่อยๆ แบบที่ผมบอกเนาะก็ เท่านี้ครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ